สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ Channel M&N FORD ค่ะวันนี้นัตตี้พามาชมรีวิวนะคะเป็น Next Gen รุ่น Everest กันบ้างค่ะสำหรับคันนี้จะเป็น Everest Titanium Plus 4x2 ค่ะราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,724,000 บาทค่ะและคันนี้ค่ะเป็นสีขาวมุกสีพิเศษเลยบวกราคาตัวรถเพิ่มขึ้นมาอีก 12,000 นะคะราคารวมแล้วจะอยู่ที่ 1,736,000 บาทเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวนัตตี้จะพาชมรอบๆคันกันค่ะว่าคันนี้ได้ทำการตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างแต่ว่าจะขอเกริ่นเลยว่าคันนี้เป็นชุดแต่งใหม่นะคะที่ติดตั้งให้นะคะจะเป็นตัวนี้เลยค่ะชุดแต่ง AKC ค่ะเดี๋ยวนัตตี้พาชมรอบๆคันกันค่ะว่าชุดแต่ง AKC เนี่ยได้อะไรบ้างแล้วคันนี้ได้ทำการแต่งนะคะอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้เลยค่ะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล bi-turbo ค่ะ 2.0 ลิตรแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้านะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ ทางด้านหน้าเลยที่เห็นเปลี่ยนให้นะคะตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า เรียกได้ว่าเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor นะคะมาพร้อมกับฟอนต์ Ford ที่เป็นตัวใหญ่ๆสีดำด้านดุดันแบบนี้เลยค่ะตะแกรงรังผึ้งนะคะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ดีด้วยนะคะแล้วก็มีกล้อง 360 องศาให้ด้วยค่ะสำหรับ Everest Titanium Plus ตัว 4x2 คันนี้ค่ะ ทางด้านบนนี้เลยนะคะจะเป็นคาด นัตตี้เรียกว่าเป็นคาดหน้าฝากระโปรงหน้าคาดฝากระโปรงหน้านะคะของ Everest ดีกว่าเนาะจะเป็น งานจะมาเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ติดอะคริลิกคำว่า Everest นะคะเพิ่มเติมมาให้ด้วยเป็นสีเทาดำค่ะก็ดูสวยๆเก๋ๆไปเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ถัดมาทางด้านล่างเลยเป็นตัวชุดแต่งนะคะ AKC ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งที่ประกบเข้าไปกับชายกันชนของ Everest นะคะตัวงานจะมาอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ ทำสีนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยกันกับสีดำเงาสวยๆมาแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ได้ในส่วนของตัวครอบนะคะไฟตัดหมอกข้างหน้าเป็นสีดำเงาตัวนี้มาด้วย อีกหนึ่งชิ้นก็คือจะเป็นครอบชายกระจังหน้าสีดำเงาค่ะตรงนี้ยาวมาถึงนี่เลยที่เป็นชุดแต่งของตัว AKC นะคะสวยๆเลยค่ะไฟหน้าของรุ่นนี้นะคะจะเป็นไฟหน้าแบบ LED สีขาวมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นตัวไฟ C Cam LED สีขาวมาให้ด้วยแล้วก็นัตตี้ยังติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นครอบไฟหน้าสีดำเงามาให้ด้วยค่ะคันนี้คอนเซปต์ของลูกค้าค่ะอยากได้รถที่เป็นสีขาวมุกและตัดกับนะคะสีดำเงาเพื่อให้ตัวรถของลูกค้าดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น คิ้วล้อนะคะตัวนี้ก็ทำสีจากสีเดิมที่เป็นสีดำด้านนะคะทำสีให้เป็นสีดำเงาสวยๆเลยค่ะ เรามาดูแม็กยางกันนะคะ แม็กเป็นลายแม็กที่มากับตัวรถนะคะมาจากโรงงานเลยแต่ค่ะพิเศษเลยอย่างที่บอกค่ะลูกค้าอยากได้เป็นสีดำเงาเนาะคันนี้เอาแม็กนะคะไปทำสีเป็นสีดำเงามาให้กับลูกค้าค่ะรัดเข้ากันกับยางตัวนี้เป็นยาง โตโยยางโตโยก็คือยางชั้นนำเลยนะคะการวิ่งการเกาะถนนเขาก็ดีด้วยค่ะซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275 55 R 20 ค่ะ แก้มทางด้านข้างจะระบุนะคะ เครื่องยนต์ bi-turbo ค่ะ ก็คือเครื่องยนต์ bi-turbo คู่นั่นเองสำหรับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ ช่องทางด้านข้างจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ดีด้วยนะคะ กระจกมองข้างก็ทำสีเป็นสีดำเงาเหมือนกันค่ะ สวยๆเลย ไฟเลี้ยวที่เห็นแบบเด่นชัดแบบนี้มีมาให้ด้วยกับกระจกมองข้างนะคะ กล้อง 360 องศา ระบบ blind spot แล้วก็ระบบปรับและพับไฟฟ้าค่ะ มีไฟส่องสว่าง ทางด้านใต้ของกระจกมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เวลาลูกค้าจอดรถในที่มืดค่ะ มีประโยชน์เลยดีเลยค่ะ จะช่วยส่องสว่างทางเดินนะคะ เวลาลูกค้าก้าวขึ้นก้าวลงรถ ทางด้านข้างของประตูนะคะ จะมี อะคริลิกไทเทเนียมติดตั้งมากับตัวรถให้อยู่แล้วค่ะ ข้อมือเปิดนะคะ ตัวนี้ก็ทำสีเป็นสีดำเงาเหมือนกันค่ะ เบ้ารองมือเปิดเป็นสีดำเงาค่ะ จะช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนเวลาลูกค้าคล้องมือเปิดประตูนะคะ ทางด้านบนครึ่งหนึ่งของตัวรถทางด้านบนเลยค่ะ ที่เห็นเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะนัตตี้จัด wrap นะคะสติกเกอร์สีดำเงาให้ พร้อมกับนะคะ wrap ขึ้นไปจนถึงทางด้านบนที่เป็นราวหลังคา และตัวหลังคาที่เป็นหลังคาซันรูฟด้วยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ เป็นคิ้วกันสาดของศูนย์แท้ค่ะ การรับประกันชิ้นงานจะอยู่ที่ 1 ปีนะคะ ลูกค้าสังเกตเลยว่าของศูนย์แท้เป็นยังไง เอามือลูบทางด้านใต้ค่ะ จะมีโลโก้ตัวนูนอยู่นะคะ ของ Ford อันนี้ของแท้แน่นอนรับประกัน 1 ปีค่ะ บันไดข้างของ Everest Titanium Plus นะคะ จะเป็นสีดำด้านที่เป็นพื้นสัมผัสแบบกันลื่นแบบนี้เลยชายทางด้านล่างปกติจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้ก็ไปทำสีให้เป็นสีดำเงาด้วยค่ะ เรามาชมทางด้านท้าย นะคะของรุ่นนี้กันบ้างสวยๆเลยค่ะ ด้วยเอกลักษณ์ของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED แบบ signature มาให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พิเศษที่นัตตี้ติดตั้งเป็นคาดไฟท้ายคำว่า Everest แบบนี้ให้ด้วยนะคะ เวลาที่ลูกค้าเหยียบเบรกอะค่ะ เป็นไฟ LED ขึ้นสีแดงสวยๆให้แบบนี้เลยค่ะ กล้องหลังก็มีมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องที่ขึ้นกับหน้าจอของตัวรถ เวลาที่ลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ ภาพจะไปขึ้นกับหน้าจอของตัวรถเลยชายกันชนท้ายนะคะ ทางด้านล่างก็เป็นตัวชุดแต่งของ AKC ค่ะ ตัวงานนะคะจัดทำให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ สีขาวมุกนะคะ ตัดด้วยกันกับสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ มีแต่งนะคะจะเหมือนท่อหลอกๆเนาะตัวนี้แต่ว่าตัวนี้จะไม่ใช่ท่อนะคะทำขึ้นมาให้สวยๆเลยตัดด้วยโครเมียมค่ะ แล้วก็มีไฟทับทิมนะคะ ที่ตกแต่งเพิ่มเติมมาให้อีกด้วยค่ะ ฝาท้ายจะเป็นแบบ ไฟฟ้าค่ะสำหรับรุ่นไทเทเนียมพัท เบาะแถว 3 ก็จะเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ นัตตี้ก็ใส่เป็นตัว นี่ค่ะ ผ้ายางที่เป็น 6D ให้ด้วย ซึ่งตัว 6D อะค่ะจะดีตรงที่เขาจะมีใส่ทางด้านท้ายให้ด้วยนะคะ ไปจนถึงกับตัวเบาะที่เป็นพนักพิงให้ด้วยเลยค่ะ ลูกค้าเลือกได้ค่ะ อยากได้เป็นสีไหนนะคะ คันนี้ก็เลือกมาเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยด้ายสีดำนั่นเอง เวลาปิดนะคะ บางทีเราอาจจะลืมเนาะถ้าเราปิดแล้วก็เรายังยืนอยู่อะค่ะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหนีบนะคะไม่เจ็บพอเรายืนอยู่เนี่ยเขาสัมผัสโดนตัวเราค่ะเขาก็จะเด้งขึ้นไปแล้วนะคะสำหรับฝาท้ายแบบไฟฟ้า ลูกค้าสามารถเปิดได้หลายฟังก์ชันนะคะตัวฝาท้ายเนี่ยเปิดกับกุญแจก็ได้หรือกุญแจอยู่ติดตัวเราแล้วก็เตะจากทางด้านใต้ก็ได้นะคะบางทีเราอาจจะถือของเยอะนะคะแล้วก็ที่พร้อมที่จะเก็บของเก็บสัมภาระได้เลยก็เดินเข้าไปเตะแล้วก็เปิดได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปชมทางด้านใน ห้องโดยสารของรุ่นนี้กันค่ะหรูหรานะคะ มากๆเลยสำหรับสไตล์ของรุ่น Titanium Plus ค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะมาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ให้ด้วยนะคะ หน้าจอแสดงผลค่ะขนาด 10 นิ้วเลยใหญ่ๆแบบนี้เลยที่เห็นตัวรถ Everest จะแสดงผลการใช้งานตัวรถของเราทั้งหมดเลยนะคะ หน้าจอโซนกลางของรุ่นนี้ค่ะจะมีขนาด 12 นิ้วเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ปรับแยกแอร์อิสระซ้ายขวาจากหน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็มีในส่วนของตัวระบบ Ford Pass มาให้ด้วยค่ะ ข้างล่างเลยนะคะจะเป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายมาให้ด้วยนะคะ เบรกมือนะคะจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ กระจกตัดแสง จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะแล้วก็จะมีช่องข้างหลังค่ะเล็กๆไว้สำหรับให้ลูกค้าต่อกล้องบันทึกหน้ารถได้เลยค่ะ เบาะคู่หน้านะคะให้ดูความสวยนะคะแล้วก็หรูหราของเบาะจะเป็นปรับไฟฟ้าให้ด้วยคู่หน้าค่ะลูกค้าเดินหน้าถอยหลังได้ปรับตามสรีระผู้ขับขี่ได้เลยค่ะตัวนี้จะเป็นที่ดันหลังเราเนาะ เป็นพนักพิงที่ดันหลังปรับได้เลยค่ะ มีไฟ Ambient Light หรูๆมาให้ แบบนี้เลยค่ะสำหรับสไตล์ Everest Titanium Plus ค่ะลูกค้าท่านใดที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่น Everest 10 Everest Sport นะคะ Everest Titanium Plus หรือ Everest Wildtrak สามารถแต่งแบบนี้ได้นะคะเหมือนกันหมดทุกรุ่นเลยค่ะแค่ ทักมาหานัตตี้นะคะแคปหน้าจอรีวิวค่ะทักหานัตตี้ได้เลยหรือโทรหานัตตี้นะคะได้ที่เบอร์095ค่ะ9522 887นัตตี้ฝากอีก2ช่องทางนะคะจะเป็น Page Facebook ค่ะ M&N FORD by Natty และ TikTok ค่ะ M&N FORD วันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งจองรถกับใครค่ะถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้นึกถึงรถยนต์ Ford ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน Everest Ranger นะคะนึกถึง M&N FORD เท่านั้นค่ะสวัสดีค่ะ